นะ เอาเมื่อกี้อาจารย์พูดเรื่องโควต้านะโควต้าในการทำชั่วกับโควต้าในการทำดี ตั้งใจฟังให้ดีนะเมื่อกี้พูดถึงอ้าวกลับมาที่โควต้าตกลงโควต้าในการทำชั่วคนเราก็ทำชั่วหรือทำไม่ไม่พอดีเนี่ยมันได้ระดับหนึ่งเท่านั้นแหละ ทำชั่วหรือทำไม่พอดีก็ได้ระดับหนึ่งเท่านั้นแหละถึงวันหนึ่งก็ทำต่อไม่ได้มันโอ้โหมันปัญหามันมาก ปัญหามันมากจนทำต่อไม่ได้ก็จะถูกสกัดด้วยปัญหาถูกสกัดด้วยวิบากด้วยปัญหาต่างๆก็วิ่งสกัดลืมเลยเพราะว่า ทำชั่ว หรือประมาณไม่พอดีทำชั่วนี่มันหนักกว่านะประมาณไม่พอดีก็ยังไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าอาจารย์เล่าทั้งสองอันทั้งทำชั่ว ทำชั่วคือเสพกิเลสแล้วก็ประมาณไม่พอดี ทำชั่วก็มีวิบากร้ายเสพกิเลสก็มี นั่นนะเสพกิเลสมีวิบากร้ายประมาณไม่พอดีก็ มีปัญหา มีข้อเสียก็มีวิบากเหมือนกัน มีวิบากร้ายเหมือนกันแต่ไม่แรงประมาณไม่พอดีวิบากมันไม่แรงเท่ากับเสพกิเลสเท่ากับทำชั่ว นะ แต่ก็มีวิบากทั้งคู่แหละเพราะฉะนั้นถึงเวลาหนึ่งก็ทำต่อไม่ได้เพราะมันมันไม่เข้าท่าจะไปทำต่อได้ไงวิบากออกฤทธิ์ผลไม่ดีก็ทำต่อไม่ได้ก็ ก็ต้องหยุดต้องพินาศไปในเรื่องนั้น ก็ต้องหันกลับมาทำสิ่งที่ดี ประเด็นนี้อาจารย์เลย จะพยายามบอกว่าสิ่งที่พยายามสื่อก็คือว่าอย่าไปกังวลมากเห็นคนนั้นคนนี้ทำชั่วแล้วก็สอนไม่ได้บอกไม่ได้ สอนไม่ได้บอกไม่ได้ อย่าไปกังวลมาก นะเขาทำชั่วได้ไม่มากนักหรอก จะว่ามากก็เท่าที่โควต้ามีนั่นแหละ เขาจะทำชั่วได้ที่เท่าที่โควต้ามีเท่านั้นเกินนั้นเขาจะทำต่อไม่ได้ มันจะมีสิ่งมาสกัดจุด นะมันจะมีอะไรมาสกัดดาวดาวรุ่งเองนะ นะมันจะมีอะไรมาสกัดเองไม่ต้องห่วงหรอกโดนสกัดแน่นอนไม่มีใคร ไม่ถูกสกัด ถึงขีดหนึ่งเนี่ยทำต่อไม่ได้ แต่เรื่องไหนก็ช่างเสพกิเลสไปถึงจุดหนึ่งคุณจะเสพไม่ได้มันจะทรมาน วิบากเล่นงานหรือประมาณไม่พอเหมาะถึงเวลาหนึ่งคุณก็ทำต่อไม่ได้ มันจะมีวิบากขวาง วิบากขวางวิบากทำลาย ทำต่อไม่ได้ไม่ได้ไปกลัวหรอกอาจารย์ถึงไม่กลัวใครจะทำชั่วเชิญ ไม่กลัวหรอกคุณทำได้แค่ขีดหนึ่งเท่านั้นแหละถึงวันหนึ่งคุณพินาศหนักเนี่ยจะทำไปทั้งหมดต้องรับทั้งหมดนะไอ้ชั่วที่คุณทำคุณต้องรับทั้งหมดนะแล้วมันรวมไปทั้งหมด บ้องเดียวแล้วบึ้มเลยอยู่มา ต่อไม่ได้หรอก คุณชั่วต่อไม่ได้หรอกบ้องเดียวเท่านั้นนะเขา สะสมเต็มที่แล้ว คุณไม่มีทางเดินต่อได้ อย่าไปคิดว่าคนเรามันจะทำชั่วต่อได้มากมายมหาศาล นะ ไม่ต้องไปกังวลหรอกทำได้ไม่มากนักหรอกมันประมาณหนึ่ง ทำได้ประมาณหนึ่งแล้วก็ไปต่อไม่ได้แล้ว นี่คือสัจจะอันนี้ นะ ทีนี้แม้แต่ทำดีก็เหมือนกันนะ ทำดีก็เหมือนกัน ทำดีนี่ก็ไม่ใช่ว่าคนเราจะทำดีได้มากนะมีโควต้าในการทำดีแค่ขีดหนึ่งเท่านั้นนะ เกินโควต้านั้นจะทำไม่ได้ จำเอาไว้นะ แต่มันคนละด้านกับการทำชั่วทำดีมันก็ดีอะทำดีเกิดผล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 ดีแต่เกินนั้นอะเกินโควต้าที่จะเป็นพลวะปัจจัยเป็นบารมีของเราเป็นกุศลของเราเป็นพลวะปัจจัยให้เราทำดีเนี่ยมันมีขีดหนึ่งเท่านั้นนะ ในแต่ละคนมันจะมีขีดหนึ่ง เกินนั้นไปไม่ได้เขาไม่ให้ทำขวางไว้หมด คุณทำไปมีแต่เสียคุณทำไปมีแต่เสีย เขาจะขวางไว้หมด กิลมัฏฐะที่อาจารย์พูดอะปิดกั้นเกินฝืดฝืนเกินลำบากเกินทรมานเกินเสียหายเกินแตกร้าวเกินเสี่ยงเกิน นะเหนื่อยเกินล้าเกิน นะกินแรงเกิน นะยุ่งเกินวุ่นเกินปัญหามากเกินเกินทั้งหลายนะทรมานทั้งนั้นแหละตอนนั้นกิลมัฏฐะ หรือวิวาทะ หรืออสปายะอันเดียวกัน ไปไม่ได้หรอกมันมีโควต้าอยู่แค่นั้นณเวลานั้นน่ะคุณทำดีได้แค่นั้นมากกว่านั้นไม่ได้มากกว่านั้นเนี่ยโอ้โหมาตาลีบอกเลยลืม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 มาหมดเลยนะนะคุณทำต่อไปอีกท่านยกมาเป็นกองทัพเลยทีนี้ มาตาลียก วิบากร้ายยกนรกมาเป็นกองทัพเลยมาขวาง ยก barrier มาขวาง คุณไปไม่ได้หรอกนะ barrier ท่านเนี่ยยอดเยี่ยม เกินนั้นไม่ได้ ได้ขีดหนึ่งคนเราทำดีก็ได้ขีดหนึ่งเพราะฉะนั้นคนฉลาดก็อ่านว่าตกลงฟ้าให้ทำแค่ไหน นี่แหละอ่านกิลมัฏฐะ นะ วิวาทะ นะอสปายะนี่แหละชึกโอ้โหไม่ไหวแต่ถ้ามันเส้นทางโปร่งโล่งหรือติดขัดบ้างยังลุยไปได้โอ้โห สิ่งนั้นเป็นสิ่งดีแรงกายก็ยังดีแรงใจก็ยังดีแรงปัญญาก็ยังดีนะโอกาสองค์ประกอบก็ยังดี โอกาสและองค์ประกอบก็ได้นะ นะโอกาส ก็ยังดี นะ เออแยกกันก็ได้โอกาสก็อันนึงองค์ประกอบก็อันนึงห้าเป็นหกก็ได้หรือโอกาสและองค์ประกอบก็ได้จะใส่รวมกันก็ได้โอกาสมันคือองค์ประกอบด้วยมันใช่ไหมโอกาสไม่มีองค์ประกอบมันอะไรล่ะ โอกาสที่จะทำมันก็โอกาสนั้นก็คือองค์ประกอบมันพร้อม โอกาสหรือองค์ประกอบ หรือว่าโอกาสและองค์ประกอบก็ได้นะโอกาสและองค์ประกอบพร้อม ใช่ไหม โปร่งโล่งหรือติดขัดบ้างแต่ยังลุยไปได้นั่นแหละคือโควต้า โควต้าของเรา เรามีโควต้าอยู่เท่านั้น เราก็ต้องรู้โควต้าของตัวเอง แต่ละคนไม่เท่ากันหรอกโควต้าทำดีเท่ากันไหมแต่ละคนไม่เท่า อยู่ที่การสะสมใช่ไหม คนที่ไม่มีบารมีมากโอ้ยชั่วมามากเพิ่งจะมาเริ่มทำดีจะทำดีได้มากไหม ไม่ได้หรอกเพิ่งจะออกจากคุกมาใหม่ๆเขาจะให้ทำดีได้มากไหม ไม่ได้เราเขาก็ระแวงเฮ้ยนี่มันคนขี้คุกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะกลับใจหรือเปล่าวะนี่หรือมัน มันจะยังไงนะออกจากคุกมาตกลงกลับใจหรือว่ามันหมดอายุความเฉยๆหรือหมดโทษเฉยๆใช่ไหมสมมติจริงๆอาจารย์ยกตัวอย่างเป็นรูปธรรม ทำชั่วมามากๆๆๆแล้วจะมาทำดีเนี่ย คนจะไว้ใจไหมเอาแค่ความไว้ใจก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ใช่ไหมหรือองค์ประกอบอื่นๆก็จะยังคงขวางอยู่ก็มีนะคงขวางอยู่แต่พอทำความดีมากเข้ามากเข้าเป็นไงเออคนไว้ใจขึ้นเออเขาดีนะนี่เขากลับใจเขาไม่กลับไปทำชั่วอีกเลยเป็นไงคนไว้ใจแล้วทีนี้ทำดีได้มากไหมมากขึ้น ทำดีได้มากขึ้น องค์ประกอบต่างๆด้วยอื่นๆอันนี้ยกตัวอย่างบางอย่างนะเป็นรูปธรรมบางอย่าง เพราะคนเราเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าจะ ทำดีได้เท่ากันนะไม่เท่า แต่ที่ไม่เท่ากันนั้นอยู่ดีๆฟ้าลิขิตแบบ แบบพระเจ้าเสกหรือเปล่า ฮะ พระเจ้า รักเป็นพิเศษหรือเปล่า ฟ้ารักเป็นพิเศษหรือเปล่าไม่ใช่เกิดจากอะไร เกิดจากอะไร ก็ตัวเองนี่แหละทำมาเองสั่งสมมาเอง ตัวเองนี่แหละทำมาเองสั่งสมมาเอง ขยันทำความดีมาเองขยัน โอ้ยคนฉลาดฉลาดนะโอ้โห ทำความดีกับพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ทำความดีกับหมู่มิตรดีนั่นโอ้โหยิ่งเป็นต้นทุนที่ทำให้ทำความดีได้มากเชื่อไหม ไม่ต้องอะไรมากจิตอาสาเนี่ยยังไม่มาเข้าค่ายพวทยังไม่มาอยู่กับหมู่มิตรดีเนี่ยไปพูดกับใครเรื่องดูแลสุขภาพเนี่ยคนจะฟังมากไหม ก็ไม่ค่อยฟังมากเท่าไหร่เนาะพอมาร่วมกับ ครูบาอาจารย์กับหมู่มิตรดีมาเข้าค่ายสุขภาพ แค่มาเข้าค่ายสุขภาพเท่านั้นกลับไปปฏิบัติกลับไปมีฤทธิ์มากขึ้นในการ ในการ บอกคนอื่นไหมแค่นั้นก็มีฤทธิ์มากแล้วยิ่งมาบำเพ็ญเป็นจิตอาสามากขึ้นมากขึ้นมีฤทธิ์มากขึ้นไหม มีฤทธิ์มากขึ้นเห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นโอกาสทำดีมากขึ้นไหมมากขึ้น นี่คือสัจจะ เห็นไหมโอกาสทำดีนี่มากขึ้นเลยเป็นเช่นนี้ โอกาสทำดีของคนเนี่ยสานพลังกับ พระพุทธเจ้านะพระโพธิสัตว์สาวกแท้ของท่านนี่แหละหมู่มิตรดีนี่แหละ สานพลังกันเชื่อมโยงพลังกันเชื่อมโยงองค์ประกอบกันปฏิบัติลดกิเลสที่ตัวเองแล้วก็สานพลังกันช่วยเหลือผู้อื่น เราจะมีโควต้าในการทำดีที่มากขึ้น แต่แรกๆยังไม่ได้นี่หรอกคนเราแรกๆก็โอ้ยยังไม่มีโอกาสมาเจอหรอกจะมาเจอ สัตบุรุษเจอหมู่มิตรดียังไม่เจอหรอกเจอใครก็ไม่รู้เจอกัลยาณมิตรที่ไหนก็ดีนักหนาแล้ว แรกๆก็เจอกัลยาณมิตรโอ้ท่านนี้เนี่ยกัลยาณมิตรเป็นมิตรที่ดีกัลยาณชนโอ้ท่านนี้พาทำความดีงุ่นงี้โอ้ยประทับใจก็ก็เลียนแบบนะเลียนแบบตามประทับใจก็ขอร่วมไม้ร่วมมือด้วยเออนะขอสานพลังด้วยทำความดีร่วมด้วยแรกๆมันไต่อย่างนั้นนะมันไม่ใช่จะได้มาเจอสัตบุรุษหมู่มิตรดีหรอกค่อยๆไต่ไป ซึ่งบารมีของกัลยาณชนท่านก็ยังบารมีไม่มากแต่ก็ทำดีได้ประมาณนึงก็อ้าวไต่เต้ากันขึ้นไปก็ช่วยกันทำไปก็สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเจอกัลยาณชนที่มีบารมีมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายความดีมากก็ทำให้มาเจออริยชน ก็จะมามาเจออริยชนเจอ สัตบุรุษที่ ที่มีบารมีมากขึ้นมากขึ้นมันเป็นไปตามลำดับมันลัดขั้นไม่ได้หรอก เป็นไปตามลำดับลำดับ อย่างนี้เป็นต้น ก็จะทำความดีได้มากขึ้นมากขึ้น นั้นโควต้าในการทำความดีของคนเนี่ยมันก็ มีไม่เท่ากันแต่ทุกคนก็มีขีดจำกัดจะเกินนั้นไม่ได้ เมื่อเรารู้ว่าเกินนั้นไม่ได้ก็เอาเต็มที่เท่าที่มันเป็นไปได้ใช่ไหมนั่นแหละเต็มที่เท่าที่มันเป็นไปได้แล้วก็พออยู่ขีดนั่นนะพอแล้ว นะพอใจสุขใจแล้วบารมีเรามีเท่านี้ขนาดนี้เราก็แล้วก็ทำเต็มที่แล้ว นะ จงทำดีเต็มที่ เหนื่อยเต็มที่ สุขเต็มที่ ไม่มีอะไรขาดใจไม่เอาอะไรคือสุดยอดแห่งความอิ่มเอิบเบิกบานแจ่มใส อ่านี่แหละนะบททบทวนธรรมหนึ่งข้อ <laughs> เพราะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแปลกใจว่าใครจะทำดีได้แค่ไหนแค่ไหนตามบารมี สะสมไปเรื่อยๆก็ทำได้มากขึ้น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 เป็นธรรมดา นะทำได้มากขึ้นและทำได้กว้างขึ้นได้ลึกขึ้นทั้งได้กว้างได้ลึกได้กว้างได้ลึกมันก็จะมากขึ้นไปเป็นลำดับ นี่เป็นสัจจะอย่างนี้ ตาปรินิพพาน ส่วนคนทำชั่วก็อธิบายไปแล้วอย่าไป คิดว่าเขาจะทำชั่วไปได้ตลอดไม่มีทาง ไม่มีทาง เขาจะทำไปได้ขีดหนึ่งเท่านั้น ทำไปได้ขีดหนึ่งวิบากออกฤทธิ์แรงก็ไปไม่รอดแล้ว <laughs> ทำชั่วไปชั่วไปชั่วไปกุศลก็หมดไปเพราะไม่ทำกุศลทำชั่วไปมากเข้ามากเข้าวิบากออกฤทธิ์แรงทำชั่วต่อไม่ได้ ไม่ไหวโอ้โห เปลี่ยง เคยเห็นไหมโจรปล้นไม่เคยถูกจับสักทีเสร็จแล้วถึงวันหนึ่งถูกจับเฉยเลยเคยไหม นั่นแหละมันปล้นไปปล้นไปปล้นไปโอ้หลอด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 ไปได้แหมเก้าทีทีที่สิบเรียบร้อยเลย อะไรอย่างเงี้ย มันทำไปได้ขีดหนึ่งเท่านั้นแหละคนเราเนี่ยมันจะตลอดไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ฮิตเลอร์ว่าครองอำนาจเนาะครองอำนาจ โอ้โหนาซี กองทัพนาซีใช่ไหมฮิตเลอร์นาซี เยอรมันใช่ไหมเยอรมันป่ะฮิตเลอร์ ฮะใช่ไหม เยอรมันอ่านั่นแหละโอ้โหครองอำนาจสุดๆเลยเป็นไงน่าจะทำไปได้ตลอดนะตกลงตลอดไหมล่ะไม่หรอกพอถึงขีดหนึ่งก็ไปไม่ออกแล้วถูกสกัดจุดอยู่มัด อาจารย์ยังไม่เห็นใครทำชั่วไปได้ตลอด มั่นคงยั่งยืนเลยนะ เทวทัตว่าเก่งๆไงแผ่นดินสูบเลยไม่มีใครสกัดก็แผ่นดินสกัดเอง นะ เมื่อเห็นใครทำชั่วไปได้ตลอดไหม เห็นไหม มีไหมไม่ถูกสกัดเลยถึงสุดท้ายก็ความตายก็สกัดใช่ไหม ต้องเปลี่ยนร่างไป ไม่มีใคร ไม่มีใครทำไปได้ตลอดหรอก ฮะ
ทำความดีเต็มที่คำนี้มันมันหมายถึงคลุมถึงว่าลดกิเลสเต็มที่ด้วย
ใช่ใช่ทำความดีเต็มที่คือลดกิเลสเต็มที่ด้วยเช่นใช่ มีคำถามว่าทำความดีเต็มที่นี่หมายถึงลดกิเลสเต็มที่ด้วยไหมใช่ คนเรามีกำลังในการลดกิเลสขีดหนึ่งเท่านั้นแหละเกินนั้นลดไม่ได้ ดีถามวันนี้ดี ไม่งั้นจะใจร้อนโอ้ทำไมไม่ได้สักที ทำไมไม่ได้สักทีรู้นะลดแล้วดีรู้แล้วลดแล้วดีทำไมมันไม่ได้สักที ทำไมไม่ได้แค่นี้ ทำไมไม่ได้สักที รู้นะมันลดกิเลสแล้วมันดีแต่ทำไมไม่ได้สักที ใช่ มัน <laughs> มันได้เท่าที่มีกำลัง มันมีโควต้ามันอยู่ว่าณตอนนั้นกำลังของเราบารมีของเรา ลดได้แค่ไหน กำลังของเราบารมีของเราลดได้แค่ไหนมันได้แค่นั้นแหละ ได้แค่นั้นแหละ
บางครั้งคำว่าความดีเต็มที่บางครั้งจะไปหมายถึงว่า ทำกุศลนะครับทำกุศลเต็มที่
อ่านะพูดใส่ไมค์อ่ะพูดใส่ไมค์พูดใส่ไมค์ก็ได้อ่าพูดใส่ไมค์ก็ได้เอา อ่าหรือว่าพูดเสร็จแล้วเข้าใจแล้ว เออเพราะอ่าทางเพชรบอกว่า บางครั้งคนเรานึกว่าทำความดีเต็มที่คือทำแต่กุศลเต็มที่นะไม่ใช่มันทำบุญด้วย บุญคือชำระกิเลสนี่แหละ ทั้งกุศลเราก็ต้องทำเต็มที่บุญชำระกิเลสเราก็ต้องทำเต็มที่กุศลคือการงานหรือความดีงามต่างๆช่วยเหลือผู้คน นะการงานต่างๆการช่วยเหลือผู้คนนี่คือกุศลก็ต้องทำเต็มที่ในขณะเดียวกันบุญชำระกิเลสก็ต้องทำเต็มที่แล้วดีของบุญนี่ก็คือ ดีที่เป็นบุญนี่เป็น ก็มีโควต้าเหมือนกันทำได้เท่าที่ทำได้ พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่ามีเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายท่านถึงตรัสว่า ทำไปทีละปริเฉทนะปริเฉทนะเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนไปในรูปยี่สิบแปดเนี่ย โอ้จริงๆวันนี้ตั้งใจว่าจะอธิบายรูปยี่สิบแปดอยู่แต่ว่าเอาละวันต่อไปก็แล้วกัน นะวันต่อไปค่อยเรียนรู้รูปยี่สิบแปด นะ รูปยี่สิบแปดไม่ค่อยเรียน นะ <coughs> วันต่อไปค่อยเรียน นะนี่แหละมันในนั้นนะก็มีปริเฉทตัดเป็นส่วนๆรอบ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 ๆนะตัดเป็นส่วนๆเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลาย ทำเป็นเรื่องๆเรื่องๆมีโควต้าอยู่เท่านั้นเกินโควต้าไม่ได้ เราต้องทำตามโควต้าที่ทำได้ นะ เกินนั้นไปโอ้โหเครียดตายทุกตายเลยมันมันได้แค่นั้นจริงๆก็ต้องพอใจอยู่เท่านั้นเออได้เท่านี้พอใจแล้วสุขใจแล้วนะพักเต็มที่แล้ววันหน้าลุยไหมเอาอีกเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันจะได้มากขึ้นเลยนะโควต้าในการลดกิเลสไม่ใช่มันจะเท่าเดิมนะถ้าเราลดไปตามสัดส่วนที่มันดีที่สุดที่เป็นไปได้จริงเนี่ย ลดได้ปุ๊บมันจะมีพลังมากขึ้นไปอีกมันจะเพิ่มโควต้าให้ทันทีเลย ถ้าเราลดกิเลสได้เขาจะเพิ่มโควต้าในการลดกิเลสอีกเพิ่มโควต้าให้อีก สมมติว่าวันนี้เราลดได้หนึ่งส่วนวันต่อไปจะได้ ส่วนครึ่งหรือสองส่วนอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็จะเพิ่มไปได้มันจะมันมีพลังหนุนกัน จะเพิ่มได้อีกวันต่อไปไม่ใช่ว่าจะได้แค่สองส่วนไปตลอดนะบางทีได้สามส่วนสี่ส่วนนะแล้วบางทีพอเราทำได้ดีๆเป็นพลัง coefficient ลดได้เป็นทวีคูณไปอีก นะกลายเป็นห้าส่วนสิบส่วนยี่สิบสามสิบส่วนเลยเพราะเก่งขึ้น